เรียนท่านประธานครับว่า น้ำมันกับไฟฟ้ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ในปัญหาต่างๆที่หมักหมมกันมา ปัญหาส่วนหนึ่งของ ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องสัญญาต่างๆที่ทำกันขึ้นมาก่อนที่ผมมาเป็นรัฐมนตรี ปัจจุบันมีหลายเรื่องผมก็ได้ให้ทาง คณะกรรมการกฤษฎีกากับทาง อัยการผ่านไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เจรจาดูสัญญาต่างๆว่าจะสามารถปรับลดปรับเปลี่ยนแก้ไขยังไงได้บ้างอันนี้สั่งการแล้ว แล้วก็ทางเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าให้ไปดูทบทวนถ้าอะไรปรับปรุงแก้ไขได้ก็ให้ดำเนินการ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เซ็นสัญญาผูกพันอะไรกันไปแต่ให้พยายามหาช่องทางตอนนี้ก็เท่าที่ผมได้รับรายงานก็คุยกับอัยการอยู่ นะครับ ประการที่สองครับในเรื่องของภาระต่างๆของการไฟฟ้า การไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานของรัฐเขาไม่ใช่หน่วยงานเอกชนนะครับ เขาไม่จำเป็นว่าจะต้องหาเงินกำไรมาเข้าบริษัทมาแบ่งปันให้ผู้ถือหุ้น แต่เขาต้องมีเงินที่นำส่งหน่งรัฐบาลส่งกระทรวงการคลัง เขามีภาระอยู่เท่านั้น แต่สิ่งที่เขาต้องทำผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือเป็นรัฐบาล ภาระหน้าที่ส่วนหนึ่งของพวกเราก็คือดูแลประชาชน ไม่ให้แบกภาระค่าใช้จ่ายพวกนี้โดยที่ต้องยอมเอาภาระเหล่านี้มาเป็นภาระของตัวเองแต่ภาระที่จะต้องมาเป็นภาระของตัวเองก็ต้องไม่ทำให้ตัวเองต้องถึงกับเสียหาย ราคาค่าไฟที่ท่านได้สอบถาม4บาท18 ตังค์ ในงวดปัจจุบันยังไม่ครบเนี่ยนะครับก็4บาท18 ตังค์ แล้วในงวดหน้าก็จะเป็น4บาท18 ตังค์ นะครับซึ่งผมคิดว่า พี่น้องประชาชนก็พอใจกับสิ่งตรงนี้ แต่การที่เราทำตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะสร้างความเสียหายให้ใคร ในงวด4บาท18 ตังค์ปัจจุบันเนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีเงินไปใช้หนี้ประมาณ 10,000 ตอนแรกคิดว่าประมาณ 14,000 ล้าน แต่หลังจากที่ ระยะเวลาผ่านมาเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนของเราเงินอ่อน ค่าแก๊สเพิ่มขึ้นก็ได้ไปใช้หนี้ประมาณ 10,000 ล้านบาท แล้วก็งวดต่อไป ที่ว่าท่านถามอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้อีกประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท ไปใช้หนี้ เพราะฉะนั้นหนี้ในส่วนของการไฟฟ้าที่ท่านถามเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วันเดียวหมดงวดเดียวหมดหรือปีเดียวหมดเขาสามารถทยอยใช้ได้ แต่ในส่วนที่คณะกรรมการกกพ.ที่ท่านพูดถึงเขาคำนวณออกมาเขาคำนวณให้แบบเต็มที่เลยครับ เขาคำนวณให้แบบเต็มที่ว่าได้เงินไปเยอะเลยไปใช้หนี้ แต่เมื่อมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเขาก็อยู่กันได้ ปัจจุบันเนี่ย สถานะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ได้รับเครดิตเรตติ้งจากบริษัท เรตติ้งทริสเนี่ยนะครับ Triple A เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจที่ อันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งก็มีเครดิตในการได้ดอกเบี้ยถูกอีกอะไรอีก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้หลังจากที่เจรจาพูดคุยกันเนี่ยทางการไฟฟ้าก็ดีปตท.ก็ดีเขาคิดว่าเขาสามารถยังดูแลต่อไปได้เพื่อให้ประชาชนไม่มีความลำบาก ก็ได้ถึงได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกจะประกาศ4บาท18ก็ประกาศเองไม่ใช่ครับ เผอิญช่วงที่เป็นข่าวออกมาน่ะผมไม่ได้อยู่ผมไปประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปราชการไปประชุมกับทางนู้น ผมก็เลยไม่ได้อยู่ร่วมประชุมหรือหารือเขาหรือเขาจะสอบถามผมได้เมื่อกลับมาก็มาพูดคุยกันหาแนวทางกันก็ได้คำตอบ4บาท18ตังค์โดยที่ไม่มีใครเดือดร้อน นะครับวันนั้นถ้าท่านเห็นนะครับผมออกมาแถลงข่าวก็มีท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยืนอยู่ด้วย นะครับ แล้วความจริง ท่านกลับไปก่อนเพราะว่าท่านไม่ทราบว่าจะแถลงข่าวคือท่านประธานกกพ.นะครับ ก็กลับเรียนว่าในส่วนนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ทั้งการไฟฟ้าทั้งรัฐบาลก็ยัง